สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้เรามาในหัวข้อ การหาผลหารและเศษที่ตัวตั้ง 2 หลักนะคะ ตัวหาร 1 หลักและผลหาร 2 หลัก โดยการหารยาวเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่ 1 นะคะ 51 หารด้วย 3 เท่ากับเท่าไหร่3 คือ ตัวหารนะคะ51 คือตัวตั้ง ดังนั้นวิธีทำนะคะก็ 3 คูณอะไรตัวแรกเลยนะคะที่ต้องดูก็คือ 5 ค่ะ แล้ว 3 ที่เป็นตัวหารเนี่ยคูณอะไรแล้วได้ไม่เกิน 5 มีไหมคะ ก็คือ 3 คูณ 1 นั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าเราเอา 3 คูณ 2 เนี่ยมันเท่ากับ 6 จะเกิน 5 นะคะ ดังนั้นเอาไม่ได้นะ ในที่นี้คือต้องเป็น 3 คูณ 1 นั่นเอง ก็จะได้เท่ากับ 3 นะคะ แล้ว 5 ลบ 3 เหลือเท่าไหร่ลูก 2 นะคะ จากนั้น 1 ตัวข้างหลัง ดึงลงมาข้างล่างเลย ก็จะกลายเป็น 21 โอเคไหม จากนั้นทำไงต่อคะ เราก็เอาตัวหารที่เป็นเลข 3 สีฟ้านะคะ คูณอะไรแล้วได้ 21 มีไหมคะ 3 คูณอะไรได้ 21 ก็คือ 3 คูณ 7 นั่นเองนะคะ ดังนั้น 7 นะคะ เราก็จะตั้งข้างบนเนาะ แล้ว 3 คูณ 7 ได้ 21 เราก็เขียน 21 ไปได้เลยนะคะ ทำการลบก็จะเหลือ เศษ 0 นั่นเอง เวลาเราตอบก็คือตอบตรงไหนเอ่ย เลขข้างบนนะคะ ก็คือ 17 นะ ต่อไปคือตรวจคำตอบ เวลาตรวจคำตอบนะคะ ให้เราเอาตัวบน ก็คือ 17 ถูกไหมลูก ไปคูณกับ 3 นะคะ3 คือตัวหารนั่นเอง 17 คูณ 3 แล้วเอาไป บวกเศษ เศษในที่นี้คือเลข 0 นะคะให้เราเขียนไปด้วยนะ เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 17 คูณ 3 เท่ากับ 51 นะคะ จะเห็นได้ว่า 51 ที่เราได้เนี่ย จะตรงกับเลขอะไรลูก ก็คือ ตัวตั้งนั่นเอง ตัวตั้งก็คือ 51 ดูโจทย์นะคะ ตัวตั้งก็คือเลข 51 ถูกไหมลูก ดังนั้นเวลาเราตรวจคำตอบนะคะ ให้เช็คดีๆด้วยนะ ว่าตรงกับตัวตั้งหรือเปล่า โอเคไหม ไปตัวอย่างที่ 2 กันเลย 84 หารด้วย 7 เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำนะคะ เราก็เขียนตัวตั้งแล้วก็ใส่ตัวหารเข้าไปก็คือตัวหารคือเลข 7 นะคะ ตัวหารคือ 7 ไปหาร 84 นะลูก ดังนั้นตัวแรกที่เราสนใจเลยคือ 8 ค่ะ 7 คูณอะไรไม่เกิน 8 ก็คือต้องเป็น 1 ถูกไหมคะ7 คูณ 1 เป็น 7 ลบกันเหลือ 1 โอเคไหมตรงนี้ แล้วจากนั้นทำไงต่อคะ ดึง 4 ลงไปก็กลายเป็น 14 นะคะ แล้ว 7 คูณอะไรแล้วได้ 14 ลูก 7 คูณอะไรได้ 14 ก็คือ 2 นั่นเองใช่ไหมคะ ดังนั้น 2 นะคะที่ได้ก็คือเอาไปตั้งข้างบนนะลูก 7 คูณ 2 เป็น 14 ดังนั้น 14 ใส่ให้ตรงหลักเลยนะ ทำการลบก็ต้องเหลือเศษ 0 เหมือนกันนะคะแล้วเวลาตอบก็คือเอาเลขข้างบนมาตอบนั่นก็คือ 12 นะลูก ต่อไปตรวจคำตอบนะคะ ตรวจคำตอบก็คือให้เอาตัว 12 ข้างบนสุดนะคะ ไปคูณกับ 7สีฟ้าดูดีๆนะลูก แล้วเอาไปบวกเศษนะคะ ก็คือ 0 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 84 นะคะ 12 คูณ 7บวก 0 เป็น 84 ตรงกับตัวตั้งไหมลูก ตรง ต่อไปตัวอย่างที่ 3 นะคะ 65 หารด้วย 2 เท่ากับเท่าไหร่ 2 ก็คือตัวหารนะคะ 65 ก็คือตัวตั้ง ดังนั้นเราจะสนใจที่ 2 นะคะ คูณอะไรแล้วได้ 6 2 คูณอะไรแล้วได้ 6 ก็คือ 2 คูณ 3 นั่นเอง เท่ากับ 6 ใช่ไหมคะ ก็ใส่ 6 ไป จากนั้นเอามาลบกันนะคะ ลบกันเหลือ 0 โอเคไหม ต่อไปดึง 5 ลงมา 0 5 ก็คือ 5 นั่นเองแล้ว 2 ที่เป็นตัวหารนะคะ คูณอะไรแล้วได้ 5 มีไหมลูก ไม่มีก็อะไรคะ 2 3 ได้ไหม 2 คูณ 3 เท่ากับ 6 ไม่ได้นะคะ เราจะใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเกิน 5 มานะลูก ดังนั้นเราต้องถอยหลังไป นั่นก็คือ 2 คูณ 2 นั่นเองนะคะ เพราะว่า 2 คูณ 2 ได้ 4 ดังนั้น 4 นะคะ ก็ใส่เลขไปเลย ต้องน้อยกว่านะคะ จากนั้นเอา 5 ลบ 4 เท่ากับ 1 นะคะ แสดงว่าข้อนี้เนี่ย เราจะตอบ 32 เศษ 1 นั่นเองนะคะ เวลาเราตรวจคำตอบก็เอาเลขข้างบนสุดนะคะ ก็คือ 32 นะคะ ไปคูณกับ 2 โอเคไหม แล้วอย่าลืมไปบวกกับเศษก็คือข้อนี้ บวก 1 นะคะ 32 คูณ 2 ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ 64 ใช่ไหมคะ แล้ว 64 บวก 1 ก็กลายเป็น 65 ซึ่งตรงกับตัวตั้งของเราเลยนะคะ ไม่ยากเลยเนาะ ต่อไปตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ตัวอย่างที่ 4 94 หารด้วย 8 นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำนะคะ ก็คือสนใจที่ 8 นะลูก แล้ว 8 เนี่ย คูณอะไรได้ 9 คะ มีไหม ไม่มีนะคะ ดังนั้นต้อง 8 คูณด้วย 1 นะคะ เพราะว่า 8 คูณ 1 เนี่ย ได้ 8 ซึ่งน้อยกว่า 9 เนาะ 9 ลบ 8 ได้ 1 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วทำต่อไปยังไงคะ ดึง 4 ลงมา ก็จะกลายเป็น 14 แล้ว 8 นะคะ 8 ที่สีฟ้าลูก 8 คูณอะไรได้ 14 มีไหมลูก 8 คูณอะไรได้ 14 8 คูณ 2 ได้ไหม 8 คูณ 2 ได้ 16 ได้ไหมคะลูก 16 เกินไป 14 นะคะ เกิน 14 นะ ดังนั้นเราจะใช้ 8 คูณ 2 ไม่ได้ ดังนั้นเราจะต้องเอาที่น้อยกว่า ก็คือ 8 คูณ 1 นะคะ เป็น 8 ใช่ไหมลูก ก็ใส่ 8 ไป แล้ว 14 ลบ 8 เหลือเท่าไหร่เอ่ย 14 ลบ 8 ก็กลายเป็น 6 นะคะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ 11 เศษ 6 นะคะ ข้อนี้ ตรวจคำตอบยังไง ก็เอาเลขข้างบนนะคะ ที่ได้ก็คือ 11 นะคะ ไปคูณกับ 8 นะลูก ที่เป็นสีฟ้าเห็นไหมคะ สีแดงคูณกับสีฟ้านะคะ แล้วเอาไปบวกเศษนะ อย่าลืมบวกเศษนะ บวก 6 นั่นเอง แล้วทำการคำนวณค่ะ 11 คูณ 8 ได้ 88 ถูกไหมคะ แล้ว 88 บวก 6 คำตอบก็คือ 94 นั่นเอง 94 เนี่ยตรงกับตัวตั้งไหมคะ ถ้าตรงกันก็แสดงว่าถูกต้องนั่นเอง ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม แล้วก็ Subscribe ช่องครูดา อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ